ท่านสามารถใช้อุปกรณ์ใน Flight Mode ได้หลังจากนำเครื่องขึ้นและสัญญาณรัดเข็มขัดดับลง
วันนี้เรามาเกาะเต่านะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือที่ชุมพรค่ะ กำลังรอเรืออยู่ ถึงตั้งแต่ตอน
น่าถึงตั้งแต่6 โมงใช่ปะแต่ขึ้นเครื่องคนสุดท้าย
แปลว่าลืมบัตรประชาชน บางทีคือลืมบัตรประชาชน
แรกขึ้นเครื่องคนสุดท้าย
หาทำมาก หัวหน้าทัวร์เกือบไม่ได้มาแล้ว ทำให้รู้ว่าถ้าเกิดลืมบัตรประชาชน ถ้าจะเที่ยวใน domestic ก็คือมีแจ้งความบัตรหายได้ที่ใต้ถุนของ ดอนเมืองถือว่า happy ไม่ตกเครื่องบินนะคะ
นี่ดูนี่ดูนี่ยังไม่ได้ดู
ตอนนี้รอเรือนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือที่ท่าเรือชุมพรไปเกาะเต่าตอนรอบบ่ายโมงก็คือช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดเขาก็เลยเหมือนให้
ซีซั่นแรกอยู่เลยอะ ค่อยๆดูอาทิตย์ละตอน
ท่าเรือมีแค่วันละสองรอบก็คือรอบเช้ากับรอบบ่าย
ไม่หนุก แต่ว่ามันหนุกแต่มันช้าไงมันก็
แล้วเราอ่ะขึ้นเครื่องมาตอนรอบบ่าย เอ๊ะเราขึ้นเครื่องมาตอนรอบเช้า
ปล้นที่หนึ่งที่หนึ่ง
เราก็ต้องมารอขึ้นเรือตอนรอบบ่าย ก็เรื่องมันก็เป็นประมาณนี้ การเดินทางก็จะลำบากนิดนึงกว่าปกติ ตอนนี้เราถึงโรงแรมแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้าง หนทางการมาเกาะเต่าบอกทุกคนซิว่ามันง่ายขนาดไหน
คือเกลือขึ้นหู
<laughs> ถือว่าโอเคไหม
ไม่มาอีกแล้วไม่มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วเฮ้ยเพิ่งมาถึงเองอ่ะ
มาทำไมอ่ะ มันยากมันนั่งเรือ
ยังไม่ดำน้ำเดี๋ยวพรุ่งนี้
ครูกุนครูกุนนี่ขามาอย่างเดียวยังไม่รวมขากลับนะ
ขากลับสบายกว่า
คุณพิมพ์เป็นไงบ้างคะ
หรอ ทำไมสบายมากเลยค่ะ
กลับแบบไฮโซ
รู้สึกเฉยๆมาก
ขึ้นเรือโอเค
โอเคกินยาไปไง <laughs> รู้สึกยาแบบได้ผลดีมากก็คือแบบ ไม่รู้สึกอะไร
คอนเซ็ปต์ของเราก็คือ เราต้องทำการซื้อขายทั้งหมดที่เสิร์ฟบนโต๊ะครับ ต้องอยู่ในเกาะเต่าเท่านั้นโดยที่ไม่ได้อยู่ที่ฝั่ง ใช่แล้วก็ชาวประมงที่ตกปลาให้เราครับ ต้องห้ามใช้อวน ต้องตกเบ็ดเท่านั้น จะได้เป็นวิถีชีวิตมากกว่าถูกครับ ปกติคนที่ตกปลาให้ก็คือเป็นลูกชายมาไม้คนหนึ่งเป็นพี่ชายเดย์พี่ชายแท้ๆเนี่ยครับใช่ จอยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เธอไม่บอกฉัน
ฉันบอกแล้วแบบนิดเดียวเบา
ฉันก็มาแบบ น้ำฉันก็ไม่ได้อาบ ผมฉันก็ไม่ได้สระ
ๆฉันก็ไม่ได้อาบน้ำฉันก็ไม่ได้อาบน้ำเหมือนกัน
หน้าฉันก็ไม่ได้แต่ง แล้วฉันก็คิดว่าวันนี้ฉันเรียนตอนเช้าวันนี้นะคะ ก็คือว่าเป็นวันที่กิจกรรมแน่นมาก เพราะว่าเราจะต้องไปเรียนดำน้ำกัน
วันนี้แน่นน้อยกว่าเมื่อวานพรุ่งนี้มึงใช่ไหมวันนี้มันแบบ
อ่ะก็ใช่แต่ว่าก็เริ่มแน่นก็พอๆกัน
เออใช่
วันนี้จะเป็นการเรียน Open Water นะคะ
ใช่
เดี๋ยวเรารีบกินอาหารเช้าแล้วเราก็จะไปที่โรงเรียน พร้อมแล้วค่ะ เซ็นเรียบร้อยนี่นะคะ เป็น instruction ต่างๆ
เลยนะ
เซ็นเรียบร้อย เราจะมาเริ่มเรียน Open Water กันค่ะทุกคน ใช้เวลาแค่2 วัน
A few moments later.
เป็นไงบ้างคะเราเรียนพัก
รอดูขากลับ
เบรกแรกไป จริงๆ ยังเรียนไปตึงหนึ่ง
ไม่แต่จริงๆอะ ที่พี่เขาพูดอะมันมีให้อ่านเว้ย
ใช่ ก็คือมันจะมีเป็นเหมือน
ใช่
book guide ให้อ่านซึ่งเรายังไม่ได้อ่านเลย
ใช่ใช่
วันนี้เราก็คือไม่ต้องนอน
ฉันอ่านแล้ว
มีแต่เธอคนเดียว
มีแต่เธอที่ไม่อ่านมา
มีแต่เธอคนเดียว
มีแต่เธอที่ไม่อ่านมา
ก็เดี๋ยวเราจะรีบเรียนให้จบพรุ่งนี้ถ้าแบบเรา
ก็ลุกบ่อยฟ้า
ดูแล้วลุกเราโอเค
เดิน
ครูเขาบอกว่าครูเขาจะให้เราไปที่ชุมพรไปดูแบบ ฉลามวาฬแต่ก็คือตอนนี้ภาวนาว่า เราต้องทำให้ได้อย่า
ขออย่าให้เป็นไรเลย
panic เพื่อที่จะไปดูฉลามวาฬพรุ่งนี้
ภาวนาให้กูไม่เป็นไรอะคือตอนนี้ไม่มีแดดเลยอะ
ก็คือ คร่าวๆก็คือตอนเช้าจะเรียนเป็นทฤษฎีแบบนี้จนถึงประมาณเที่ยงกินข้าวเสร็จปุ๊บก็ตอนบ่ายก็จะเป็น ช่วงปฏิบัติ
เฟิร์นเอาน้ำในกระเป๋ามาเฟิร์น
วันแรกก็จะเรียนพวกแบบ
อันนึง
รู้จักวิธีการใช้เครื่องต่างๆเทคนิคต่างๆ
ได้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 
แล้วก็วันพรุ่งนี้ก็ทำเหมือนกัน แต่ตอนบ่ายของวันพรุ่งนี้ก็คือจะเป็นการลง dive จริงไปสอบ
อ่ะทีนี้เวลาเราอยู่บนเรือเนี่ยเราจะเห็นแท้งแบบนี้ กับเห็นแท้งที่มีจุกยางอยู่แบบนี้
อืม
ค่ะ นะคะไอ้แท้งที่มีจุกยางแบบนี้คือแท้งเต็มนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะไปประกอบอุปกรณ์เนี่ยให้ไปเลือกแท้งที่มีจุกยางครอบอยู่ นะแต่ว่าพอเราใช้เสร็จเนี่ยเราจะไม่ครอบกลับเข้าไปนะคะเราก็จะทิ้งไว้
เติมพลัง
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านกาแฟนะคะบิ๊กไบ
กาแฟ เติมพลังก่อนที่จะไป
ไปดำน้ำ
ตอนบ่าย นี่ร้านน่ารักมากค่ะ ของดีเกาะเต่า พร้อมแล้วค่ะทุกคน หนทางการ ดำน้ำของเราจะเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ รุย
เริ่มจากมัดผม
ไปไปไปทุลักทุเลแต่ก็ต้องไหว มาแล้ว ถอยไม่ทันละจ้า นี่คือสิ่งที่เรา ไปถอยมา ก่อนที่เราจะดำน้ำด้วยซ้ำ รู้กันค่ะ
ของมา
ขึ้นมาแล้วค่ะ สำหรับ2 dive และการสอบเป็นไงบ้างคะทุกคน เป็นไงคะคุณทีม
นี่ก็ชอบนะยังชอบก็ชอบแต่แบบไม่ได้แบบว่าชอบมากอ่ะหมายถึงว่าแบบเราแบบมันต้องแบบให้ชินก่อนกว่านี้
คุณฉี่เป็นไงคะ
นึกว่าจะชอบกว่านี้ แต่เพราะว่าน้ำมันขุ่นด้วยกูว่า
รอดูพรุ่งนี้
มันไม่เห็นอะไรรอดูพรุ่งนี้
รอดูพรุ่งนี้ว่าที่ชุมพรเป็นยังไง
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปดำที่ไหนนะที่เขาบอก
ชุมพร
ชุมพรเขาบอกว่ามันแบบ
อะไรอะไรอะไรนะ ชื่ออะไรไม่รู้อ่ะเจอฉลามวาฬอ่ะ
เขาบอกว่าเป็นฉลามวาฬเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเจอไหม คนที่ชอบที่สุดน่าจะเป็นคุณพลอยนะคะ
คุณพลอยเหรอคุณพลอยก็ยังไม่รู้เลยว่าคุณพลอยชอบหรือเปล่า
คุณพลอยเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
ก็ ไม่รู้อ่ะ ก้ำกึ่งคือเราอัดทุกอย่างที่จะต้องใช้เวลาแค่3 วันในอยู่ใน dive และ2 dive อ่ะ มันก็เลย
เสร็จเป่า
เป็นหลักสูตรเร่งรัดอ่ะก็เลยเหมือนอัดแน่น
2กับการที่จะไปดำต่อค่ะ
อุ้ยขอโทษค่ะ
วันนี้เราจะไม่ได้อยู่แค่เกาะเต่า เราจะไปชุมพรนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 6:50ค่ะ
ตื่นกี่โมงคะ
ตื่น 6:30ถ่ายจะถามว่าน้ำได้อาบไหม แค่ล้างหน้ากับแปรงฟันพอ
แค่ได้นอนก็คือหมดเวลาแล้วเมื่อวานอะ
จริง ตอนนี้ก็คือ
พยายามหาทรงผมที่ใช่อยู่นะคะ
ต้อง ใช่ค่ะ เพราะว่าพอเมื่อวานเราวัดมัด
มัดจุกคือไม่
จุกธรรมดา
work
เราก็เห็นแล้วว่ามันไม่ work จากรูปภาพที่ ออกมานะคะ อันนี้ก็เป็นทิปเล็กๆนะคะสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจะทำผมทรงผมทรงอะไรในการมาดำน้ำ นี่ค่ะ เปีย1เปีย2และเปีย3คนก็ทยอยขึ้นเรือกันมาเรียบร้อยแล้ว วันนี้ครูบอกว่า สมาชิกเราค่อนข้างเยอะ เดินทางมุ่งหน้าไปชุมพรค่ะ
เนี่ยเห็นไหมถ้าเราเห็นขอบขอบเนี่ยมันลึกมาก 35 เมตร 35 เมตร 30 เมตรเนี่ย แต่ว่าเวลาเราลงเนี่ยเราจะลงผ่านทุ่นนะคะ ก็เป็นเชือกอย่างเงี้ย แล้วมันจะไปอยู่แค่ยอดตรงเนี้ยเนี่ยประมาณ 14 เมตรนะคะ 14 หรือ 17 เมตร เราจะวนๆอยู่แค่แถวนี้นะ เออ
แล้วอยู่ที่ไหนคะ
Moon Dance ค่ะ เป็น viewpoint ของเกาะเต่านะคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือค่าเข้า 50 บาท แล้วคือแบบไปอ่านมาว่าแบบ ก็มาถ่ายรูปได้มาทำคอนเทนต์ได้ตรงนี้
เป็นจุดชมวิว
ใช่ เป็นจุดชมวิว
checkpoint ของเกาะเต่าปะ
ใช่ แล้วคือตอนนี้ดีมาก คือมันไม่มีคนเลยทุกคนคือปกติแบบ
ใช่ค่ะ วิวดีมากแล้วก็แบบถ้าเกิดฟ้าเปิดก็คือจะเห็นพระอาทิตย์ตก
เออใช่ แต่นี่เรามาเย็นไง เพราะว่าเราไปดำน้ำมาเมื่อเช้า
ใช่ ใช่ แนะนำให้มาที่ Moon Dance ถ้าเกิดใครมาเกาะเต่านะคะ วิวคือเลิศถ่ายรูปสวยทุกมุมตามรูป เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะคะ ที่ไหน ที่อะไรนะ Whitening มันเป็นอาหารใต้ที่ค่อนข้างจะเป็นไฮไลท์ของที่นี่เหมือนกัน เพราะว่าเรามาถึงใต้เราก็ต้องกินอาหารใต้
I was made for you, you were made for me. It's meant to be.
อยู่ที่ไหนคะ
ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Whitening ค่ะทุกคน เป็นตอนแรกเราได้รับ information มาว่ามันเป็นร้านอาหาร
ใต
ไทยที่ดัง
้
ที่ดังมาก เราก็เลยแบบ
แล้ว
เนื่องด้วยคุณพลอยอยากทานอาหารใต้นะคะดิฉันก็เลยเอาใจค่ะ
ดิฉันใช่ไหมคะ
พอมาเปิดเมนูเท่านั้นแหละ สเต็ก สเต็ก
อิตาเลียน
อาหารใต้อย่างเดียว
อาหารนานาชาติ
สั่งสปาเกตตี้ล่าสุด อาหารใต้อย่างเดียวที่หาเจอคือสตอผัดกุ้งซึ่งก็หมดด้วย
แต่วิวได้วิวได้วิวสวย
หมดด้วยสตอหมดด้วยสตอหมด
วิวสวย อ๋อใช่ก็คือไม่มีอะไรใต้ที่มีเลย
ไม่ได้สานฝันพลอยเลย
ใช่ค่ะ
แต่บรรยากาศดีมากทุกคนคือถ้าจะมาแนะนำให้แบบว่า
จริง
มาเร็วหน่อย คือมาตั้งแต่สว่างหมายถึงว่าตอนแรกเรามากี่โมง5 เอ้ย6 โมง นี่ว่ามันแป๊บเดียวมันก็มืดแล้วไง ก็มาสักแบบ5 โมงอะไรอย่างเงี้ย
มาตากแดด
กำลังดีมานั่งแบบนั่งนั่งดูวิวไงมาตากแดดหน้าดูนอยนะหน้าดูแบบ
ไม่ขอพูดก่อนร้านเนี้ยความรู้สึกเหมือน
ทำไม่ได้
The Glass House ที่พัทยา feel ประมาณนั้นอะแบบ ดู
เออเออใช่ใช่
decoration ของร้านเนี้ยสวยวิวดีอาหารยังไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่า
สวยสวย
แต่ก็น่าจะอร่อยแหละ
เออ
ต้องมาต้องมา
มันดังอยู่ เออ
โอเคมา recap ดำน้ำวันนี้
ดำสอง dive ที่ Chumphon Pinnacle เป็นแบบจุด checkpoint ของนักดำน้ำทุกคนที่มาที่เกาะเต่าจะต้องมาตรงนี้ แต่เสียดายคือวันนี้แบบน้ำขุ่นไปนิดนึง แต่ว่าข้างในพอแบบ dive 3รู้สึกว่าแบบ มันเหมือนอีกโลกหนึ่งเลยเนาะมึง
เออใช่
มันเห็นปลาเห็น
พอเราแบบ
เออ
นู่นเห็นนี่
เออใช
และครั้งสุดท้ายก็คือ่เริ่มชิลแล้ว dive 4ก็คือนอนท่านี้นะจ๊ะก็ตึง
คนนี้เท่านี้ทำท่านี้
อีนี่อีนี่ อีนี่อยู่ท่านี้
ท่านี้
เออ แต่ว่าดี ถามว่าชอบไหมก็ชอบกว่าเมื่อวาน ก็ดีดี ถ้าเกิดว่าใครมาแล้วอยากแบบได้การดำน้ำ openwater แบบรวบรัด ก็คือแนะนำให้มาที่นี่ถึงการเดินทางจะยากนิดนึงแต่ว่า
มาเออมาเกาะเต่าเหอะจริงๆมาแบบ
เออมันง่ายเพราะว่าแบบมันได้เรียนได้ทดสอบจากทะเลแล้วเราจะไม่panic
open water ที่นี่เว้ย
เท่ากับแบบ ที่สระอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าแบบมั่นรวดเร็วแต่ว่ามันก็มันปฏิบัติมัน
ใช
work อะ
ทุกคนคะคือ คนนี้ใส่ชุดเด็กว่ายน้ำนะคะยังทำได้เลย เพราะฉะนั้น ใครๆก็ทำได้
ใช่ทุกคนก็ทำได้ ไม่ต้อง panic เพราะว่ามีครูดูแลอย่างดี พี่ลุกดีมากดีน่ารักม
พี่ลุกดีมาก
พี่ลุกดีพี่ลุกดี
าก
สกูบาดูเกาะเต่า
ต้องมาค่ะ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ
ใช่ต้องมา
แต่ว่าแบบเขาสอนดีจริง
เป็นกันเอง
เฮ้ย
ๆ ให้แบบตามซับ
เออ ใช่ใช่ใช่
โอเคกินข้าวกันดีกว่า ก็วันนี้นะคะทุกคนเป็นวันสุดท้ายแล้ว
เราจะนั่งเรือ
ใช่กลับ
เออเราจะนั่งเรือออกจากที่เกาะเต่านะคะ แต่เราจะไปที่สมุยใช่ไหม
ใช่ ตอนมาเรามาจากชุมพรแล้วเรากลับ่สมุย
เออ ใช
เพราะว่าแบบเนื่องด้วยโควิดอะไรเงี้ยก็ เที่ยวบินแล้วก็ตารางเรือ
มันไม่ได
ตารางรถมัน้ไม่สัมพันธ์กันเลย
เออ เราก็เลยเลือกที่จะกลับไปสมุยนะคะ แล้วก็เรือตอนเรานั่งเรือจากชุมพรมาเกาะเต่าอ่ะมันจะเป็นสปีดโบ๊ทเนาะ
จะเป็นรูป สปีดโบ๊ท อันนี้จะเป็นเหมือนเฟอร์รี่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็
เออใช่
ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็เป็น2ชั้นด้วย
เออใช่ เขาก็จะให้เราอะไปเก็บกระเป๋าอะที่หัวเรือ แต่ว่ามาเร็วหน่อยก็ดีเพราะมันจะมีเช็คอินกระเป๋าอะทุกคน
ใช่ ก็เช็คอินคนเยอะมากต้องแบบเผื่อเวลา
เออเพราะว่านี่ก็คือแบบไม่มีเวลาแบบซื้ออะไรกันเลย เพราะว่าแบบเราก็ต้องเช็คอินก่อนแล้วมันกลัวไม่ทันรอบเรือไง
ใช่ นี่ก็คือยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
ใช่ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้
9:30เออใช่รอบเรือคือ9:30นะคะ
ใช่ทริปนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนสำหรับใครที่แบบอยากจะเรียน
ใช่ มีน้ำร้อน
Open Water อะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็หวังว่าทริปนี้จะแบบทำให้ทุกคนได้เห็นอะไรที่แบบมากขึ้นแล้วก็ประกอบการตัดสินใจนะคะ
ใช่แล้ว
เกาะเต่าก็เป็นอีก
มาตามได้ถ้าอยากเหนื่อยอะ
ค่ะ เกาะเต่าก็เป็นอะไรที่ดีแค่มันเหนื่อยมันก็จบเร็วง่ายดีแล้วก็ประหยัดเวลาด้วยนะคะ ก็รอดูติดตามค่ะว่าทริปหน้าเราจะไปไหนกันนะคะหรือว่าเราจะไป advance ต่อไหมอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะคุณพิมพ์
ใช่ค่ะ
ค่ะก็ตามนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไป
subscribe นะคะ
บาย